เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้กล่าวต้อนรับและเยี่ยมชมให้กำลังใจผู้เข้ารับการอบรม ในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรพัฒนาศักยภาพครู เพื่อเป็นผู้อำนวยการการเรียนรู้ ซึ่งจัดโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท.ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีครูจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ในเขตพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้แก่จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี เข้าร่วมการอบรมจำนวน 120 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมจะเกิดการพัฒนากระบวนการในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่มีคุณภาพ และเหมาะสมต่อการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และเกิดการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน ให้สามารถจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีทีมคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นเวลา 2 วัน คือในวันที่ 23 และ 24 สิงหาคม 2568 ในรูปแบบของการบรรยายและการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ